สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้จะมานำเสนอโบรกเกอร์ Forex ที่มีค่า Spread บวก Commission ต่ำที่สุดนะครับมาดูโบรกไหนว่ามีค่า Spread บวก Commission ต่ำที่สุด ต้องบอกว่าค่า Spread และค่า Commission เนี่ย ถือเป็นหนึ่งต้นทุนในการเทรดของเทรดเดอร์เลยทีเดียว คือเป็นสิ่งที่เทรดเดอร์ต้องดูเลยอะถ้าเราเลือกโบรกเกอร์ที่มีค่า Commission ค่า Spread ที่ต่ำเนี่ย มันก็จะทำให้ต้นทุนการเทรดของเราเนี่ยต่ำลงนะครับ แต่ถ้าเราไปเลือกโบรกเกอร์ที่ค่า spread ค่าคอมมิชชั่นแพงเนี่ยก็จะไม่ดีนะครับ ต้องบอกว่าปกติรายได้ของโบรกเกอร์เนี่ยมาจากค่า spread คอมมิชชั่นแล้วก็ swap แล้วก็จะมีนิดๆหน่อยๆ จากค่าธรรมเนียมการฝากถอนอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยการเลือกโบรกเกอร์ Forex ที่มีค่าธรรมเนียมเหล่านี้ต่ำเนี่ย ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการทำกำไรของเราได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ โดย เรานะครับได้ทำการ นะครับทดสอบ เปิดตัว MT5 นะครับ ของตัวแต่ละโบรกเกอร์นะครับจำนวน 17 โบรกเกอร์นะครับ นับรวมบัญชีทั้งหมดประมาณ 45 บัญชีนะครับเราได้คัดตัวโบรกเกอร์เหล่านี้แล้วก็บัญชีเหล่านี้ มาทดสอบว่า แต่ละบัญชีเนี่ยมีค่า spread บวก commission เท่าไหร่นะครับ โดยบันทึกของพวกสกุลเงินหลักๆ พวก major currency แล้วก็พวกทองคำนะครับ เราใช้เวลาการบันทึก จำนวน 1 สัปดาห์นะครับ บันทึก spread ลงใน MT5 ทุกๆ ครึ่งชั่วโมง เราเขียน EA ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้มันบันทึกทุกๆ ครึ่งชั่วโมง แล้วเพื่อหาค่าเฉลี่ย spread ของคู่สกุลเงินในแต่ละโบรกเกอร์นะครับ ซึ่ง เราจะปรับนะครับ ให้ตัว spread เนี่ยนะครับโดยตัว quote เนี่ยตัวทศนิยมบางโบรก5ตำแหน่งบางโบรก4ตำแหน่งเราจะปรับให้เท่ากันนะครับ แล้วก็ โบรกบัญชีไหนเนี่ยมีค่าคอมแล้วเราก็จะเอาค่าคอมเนี่ยไปบวกกับเป็น spread อย่างเช่นแบบExness เนี่ยมีค่าคอมอยู่ที่ 7 เหรียญต่อหลอตใช่ไหมไปกลับนะครับ ก็บวกกับค่า spread เข้ากลับเข้าไปอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพื่อให้ เป็นมาตรฐานในการดูว่าโบรกเกอร์ไหนเนี่ยค่า spread บวกคอมมิชชั่นแล้วต่ำที่สุดนะเพราะว่าบางโบรกที่มีบางบัญชีมีค่าคอมมิชชั่น แต่ว่า spread ต่ำมากเงี้ยมันจะไปเทียบ spread ตรงๆ ไม่ได้ต้องรวมค่าคอมมิชชั่นเข้าไปด้วยนะครับ อ่ะเรามาดูกัน นะครับ มา 10 อันดับแรกนี่เลยครับ อันดับที่ 1 ถึง 3 Exness ครองนะ Exness เนี่ย spread เฉลี่ยอยู่ที่ 7.4 บัญชีโปรนะ บัญชีโปรนะครับ ตัวยูโรดอลลาร์เนี่ยแค่ 6.35 pip ต่อล็อตนะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างต่ำนะโปรคือแต่ละบัญชีของ Exness ก็ไม่เท่ากันนะ โปรเนี่ยต่ำสุดรองลงมาแล้วก็ zero นะครับ ดังนั้นเนี่ยใครเลือกเทรด Exness เนี่ยแนะนำไปเลยว่าให้ไปบัญชีโปรนะครับบัญชีโปรแต่ว่าฝากขั้นต่ำอาจจะแพงหน่อยนะครับ อยู่ที่1,000เหรียญนะครับใครไม่มองว่าเอ้ย Exness ฝากขั้นต่ำสูงอ่ะลองมาดูอันดับ4 Tickmill นะครับ Tickmill เนี่ยฝากขั้นต่ำอยู่ที่100เหรียญนะครับ ก็ประเภทบัญชีรอนะ ค่า spread เฉลี่ยอยู่ 8.92 นะครับ ก็ทองคำอยู่ 14 pip อาจจะแพงกว่า Exness นิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมก็พอไหวพอไหว ต้องบอกว่าพอไหว อันดับแรก ๆ นะครับ อันดับ 5 เป็น IC Market บัญชีรอนะครับ อันดับ 6 HSM อันดับ 7 ดูพรามอันดับ 8 XCap อันดับ 9 Vantage นะครับ ดังนั้นเนี่ย ใครที่อยากได้ spread ต่ำๆ แนะนำเลย Exness แต่ว่าอาจจะฝากขั้นต่ำสูงหน่อยก็คือ 1,000 เหรียญ แต่ว่าถ้าใครแบบ อ่ะ ต่ำลงมาหน่อยอ่ะนะครับ ฝากขั้นต่ำน้อยหน่อย100เหรียญน่ะ ก็ไป Tickmill Tickmill เนี่ยเด่นเรื่องฝากถอนด้วยนะฝากถอนแบบค่า rate ฝากถอนอยู่เพียงลบ0.03 อย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกัน แต่ Exness นี่อันดับหนึ่งหลายด้านนะครับ แล้วก็ความสำคัญเรามาดูนะครับ แค่เราเลือกโบรกเกอร์ผิดนะ ชีวิตเราเปลี่ยนเลยนะเทรดเดอร์เรามาเทียบ spread ต่ำสุดกับ spread สูงสุดเนี่ยของการทดสอบเนี่ย spread ต่ำสุดเนี่ยบัญชีโปร Exness นะครับยูโรดอลลาร์เนี่ยคู่เงินนะครับ อยู่ที่ 6.35 pip เรามาดูอันดับสุดท้าย อันดับสุดท้ายเป็นโบรกเกอร์ XM บัญชี Standard ตัวคู่เงินยูโรดอลลาร์เนี่ยอยู่ที่ 19.55 pip โอ้โห ต่างกัน 13 pip อะนะครับ เทรดเหมือนกันเลยนะ แต่เราอะถ้าใครใช้ Exness เนี่ย ต้นทุนจะถูกไปเทียบกับคนที่ใช้ XM อะถูกไป 13 pip แล้วอะโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ โดยที่ไม่ต้องดูว่าใครเทรดเก่งไม่เก่งนะ แค่เลือกโบรกเกอร์ก็มีผลแล้วอะต่อการแพ้ชนะ ดังนั้นเนี่ยก็อยากให้เลือกโบรกเกอร์ให้ดีนะครับ ถ้าใครแบบอยากได้โบรกเกอร์ spread ต่ำๆคอมมิชชั่นต่ำๆเนี่ย ก็ไปที่แนะนำ Exness เลยนะครับ หรือว่ารองลงมาก็ Tickmill นะครับ ก็เลือกกันได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยในการเลือกโบรกเกอร์เนี่ยมันยังมีอีกหลากหลายนะครับ ทาง thai brokerforex เราก็ทำการจัดอันดับนะครับ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้นะครับว่าการจัดของอันดับของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับมีการจัดอันดับโบรกเกอร์ที่ดีที่สุดนะครับน่าเชื่อถือที่สุด spread ต่ำที่สุด แล้วก็ยังอีกมีอีกหลากหลายมากมายนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้งานเว็บไซต์ของเราได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเทรดเดอร์ไม่มากก็น้อยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ